สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมายิ้มชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐวดีศรีจาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาตยาสร้อยสาคูค่ะ
พวกเรา U ทู T คลองมะเดื่อ สังกัดวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางเราได้จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ โดยอบรมจัดเบรกขนม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า
เป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในตำบลคลองมะเดื่อ
โดยมีนายพัฒน์โกศลหนูสมแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดพิธีค่ะ
งั้นเราไปชมกิจกรรมภายในกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้จัดกิจกรรมขึ้นภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเราจะมีจุดคัดกรอง และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่ในกิจกรรมการจัดทำอบรมขนมเสริมภูมิคุ้มกันต้านภัยโควิดค่ะ และเราอยู่กับอาจารย์เผด็จเปล่งปลั่งค่ะ ผู้ดูแลโครงการ U ทู T คลองมะเดื่อของเราค่ะ อยากให้อาจารย์เผด็จนะคะ เล่าถึงความเป็นมาของการจัดกิจกรรมอบรมในการทำขนมครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ต้องบอกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าสถานการณ์ของจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้นะครับเรามีแนวโน้มของผู้ติดเชื้อลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยมาตรการของรัฐนะครับที่เข้มงวดแล้วก็การระดมฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเราต้องมาสร้างภูมิคุ้มกันถูกไหมครับช่วยกันเสริมเพื่อที่ทำให้ร่างกายของประชาชนในพื้นที่มีความเข้มแข็งโดยใช้สมุนไพรที่อยู่ในพื้นที่นะฮะว่าจะเป็นกระชายนะฮะเป็นขิงเป็นฟ้าทลายโจรต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็เอามาเสริมนะฮะโดยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของอาการทำอาหารว่างที่ผสมสมุนไพรเข้าไป
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งองค์ความรู้ตรงนี้นะครับเราเราจะเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ผู้สูงอายุนะฮะเพราะเขามีเวลาว่างที่สามารถเอาความรู้น่ะเอาไปทำให้คนในครอบครัวได้รับประทาน ทุกคนก็จะมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเขามีการรวมกลุ่มนะครับเราก็จะสามารถที่จะต่อยอดเป็นการสร้างอาชีพให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่ได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับอา อาหารว่างที่เราได้ทำกันเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งเขาได้ทำงานอย่างหนักนะครับในการช่วยเหลือดูแลพวกเราในพื้นที่เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจแก่พวกท่านครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์เผด็จเปล่งปลั่งมากนะคะ ที่นำกิจกรรมดีๆมาสู่ชุมชนคลองมะเดื่อของเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ